เมื่อวานเราลงของนะคะ ของลงร้านวันนี้เราก็จัดของส่งลูกค้านะคะ นี่ ถ้าใครสั่งมานะคะ สีละหนึ่งกิโลสองกิโลอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งให้เป็นมัดๆแบบนี้ อันนี้คือมัดละครึ่งกิโลนะ อันนี้คือมัดละครึ่งกิโลนี่ ลูกค้าก็จะสั่งมาแล้วก็จะเป็นมัดๆให้แบบนี้นะคะ แต่ละเจ้านะคะ ลูกค้าจะสั่งสีไหนเราก็จะมัดแล้วก็จะอ่าแบบนี้นะคะ อันนี้คือคือเสร็จเรียบร้อยรอแพ็คลงกล่องนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลายเจ้านะคะ วันนี้อันนี้ก็ยังจัดไม่เสร็จนะคะ ยังจัดไม่เสร็จ อันนี้คือเช้านี้ให้ดู อันนี้คือเราจัดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าถ้ามาจัดตอนเช้าคือน่าจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราตัดรอบบินสิบโมงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่โอนหลังสิบโมงนะคะ คือจะส่งของวันเป็นวันถัดไปคือวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้าใครโอนวันนี้นะคะ ก่อนสิบโมงอย่างเงี้ย ก็ส่งของวันนี้ก็ทันนะคะ นี่ตะกร้าก็มีนะ ตะกร้าก็เตรียมแพ็คนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพลาสติกนะคะ สายยางนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นสายเปีย สายสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อันนี้คือเตรียมส่งของนะคะ แพ็คของเตรียมส่ง เตรียมแพ็คของ อันนี้เตรียมลงกล่องอย่างเดียวนะคะ เหลือแค่ลงกล่องนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ละเจ้าเราก็จะจัดแล้วเราก็จะเขียนชื่อแนบไว้แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ สายยางก็มีนะคะ อันนี้คือสายยาง นี่ก็คือไม่ยกม้วน ก็คืออยากแบ่งแล้วก็จะแบ่งให้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะใส่กล่องแพ็คใส่กล่องเข้าไป อุปกรณ์อื่นๆก็มีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ นี่ก็จะมีทั้งกระดุมนะคะ กระดุมก็จะมีสองไซส์ จะมีห่วงนะคะ สาย พี วี ซี นะคะ ไว้ทำหูกระเป๋า นี่สาย พี วี ซี ก็เม็ดละสิบห้าบาท หรือว่าจะเป็นชุดแม่เหล็กนะคะ อันนี้คือชุดแม่เหล็กติดหูกระเป๋าชุดละห้าบาทนะคะ นี่อันนี้ก็คือเส้นที่ตัดไว้แล้ว นี่ตัดไว้เตรียมสานทำตะกร้านะคะ เจ้าต่อไป อันนี้จะเป็นฝาปิดนะคะ อันนี้ก็เตรียมส่งนะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าฝาปิดนี่ ไซส์นี้ก็ราคาส่งอยู่ที่ใบละแปดสิบบาทนะ ไซส์นี้สวย สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีสดใส นี่ ราคาส่งเราก็จะอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าสั่งหกใบขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ในราคาส่งเนาะ ถ้าใบเดียวก็ อ่า ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือถ้ายังไม่รวมค่าส่ง ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ ก็จะมีค่าส่งอีก อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าเล็กนะคะ ตะกร้าใส่แก้วเยติ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม สีสันสวยงามค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีเส้นหกมิลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นหกมิล ลูกค้าสั่งมาแล้วก็จะมัดมัดให้แบบนี้นะ เพราะว่าเรามีแต่ม้วนละสิบกิโลค่ะ ม้วนใหญ่เนาะ ถ้าลูกค้าสั่งมาเราก็จะแบ่งเป็นมัดมัดให้แบบนี้นะคะ นี่ ม้วนใหญ่สิบกิโล เพราะว่าม้วนสองกิโลหมดนะคะ ก็จะแบ่งแบบนี้นะคะ เตรียมแพ็คของแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังแพ็คของนะคะ เตรียมส่งค่ะ อันนี้คือแพ็คของลงกล่องแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมส่งลูกค้า อันนี้แพ็คเสร็จแล้วก็จะเขียนชื่อแปะไว้นะคะ ถึงจะมาเขียนที่อยู่ใส่อีกทีนึงนะคะ นี่ กำลังแพ็คของเลย ก็จะ รกๆแบบนี้นิดนึง เวลาจัดของนี่ อันนี้คืออยู่ในบ้านนะ นี่ ก็จะมีกล่องมีอะไร มากมายนะคะ นี่ก็เตรียมส่งนะคะ เดี๋ยวถ้าจัดของเสร็จแล้วก็จะพาไปส่งของกันนะคะ เราจะไปส่งขนส่งไหนบ้างมาดูกันนะ ก็ถ้าเป็นเขตกรุงเทพปริมณฑลก็จะไปรษณีย์แต่ถ้า ตามต่างจังหวัดต่างๆก็จะ ขนส่งแฟลชนะคะ กำลังแพ็คของ อันนี้คือกำลังจะเอาของขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ วันนี้เยอะเลย นี่คือเอาของขึ้นรถนะคะ เตรียมส่งของกัน อันนี้ อันนี้กำลังแพ็ค วันนี้ไปหลายจังหวัดเลย แล้วก็จะคัดคัดออกแต่ละจังหวัด นะคะ ก็ส่งของ ขนของขึ้นรถ ขนาด สิบสอง มิลเลือกสีได้ตามนี้เลยนะคะ ขนาด สิบสอง มิลค่ะ กิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้จะเป็นเส้นขนาด หก มิลค่ะ กิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สนใจก็เลือกซื้อเลือกสีตาม ที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม สำหรับช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย